สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลมากับชีสทาร์ตนะคะ ด้านในเยิ้มๆนะคะ ด้านบนเราเผา น้ำตาลนะคะ ให้เป็นหน้าคาราเมลกรอบๆค่ะ วิธีทำไม่ยากเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ ในส่วนของไข่นะคะ ไข่1ฟองนะคะ เราจะตีให้เข้ากันค่ะ เมื่อเราตีไข่เข้ากันแล้วนะคะ เราจะชั่งนะคะ 30 กรัมค่ะ ใส่เกลือนะคะ ลงไปในไข่ค่ะ แล้วผสมให้เข้ากันนะคะ เพื่อให้แน่ใจนะคะว่าเกลือละลาย แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ น้ำตาลไอซิ่งค่ะ ผสมให้ทุกอย่างกระจายตัวดี วานิลานะคะเล็กน้อย ต้องใส่วานิลาลงไปในส่วนของไข่นะคะ เพื่อจะ ได้เข้ากันง่ายๆ เนยเป็นเนยเย็นจัดนะคะ เกลี่ยเนยให้กระจายทั่วๆนะคะ จากนั้นนะคะใส่ในส่วนของไข่ลงไปค่ะ สับเนยกับแป้งให้เข้ากันนะคะ สับจนทุกอย่างละเอียดนะคะ เป็นเหมือนทรายเปียกๆนะคะ เม็ดเล็กๆค่ะ สามารถใช้ที่สับเนยแบบนี้ก็ได้นะคะในการสับ หรือให้มีเครื่องปั่นนะคะ ใหญ่ๆ ใส่ทุกอย่างลงในเครื่องปั่นแล้วปั่นให้เข้ากันก็ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะเปิ้ลสับจนทุกอย่างเขาเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเปิ้ลจะรวบให้เป็นก้อนนะคะ อาจจะมีเศษแป้งอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ กดเบาๆนะคะ ไม่ได้นวดแรง แค่รวบให้พอเป็นก้อนนะคะ โอเค จากนั้นนะคะเปิ้ลจะ แช่ตู้เย็นก่อนนะคะ สัก 20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้แป้งมีความเย็นนะคะ แป้งทาร์ตนะคะ จะได้กรอบๆค่ะ ระหว่างที่เราแช่แป้งทาร์ตนะคะ เราจะมาเตรียมพิมพ์ทาร์ตกันนะคะ เปิ้ลใช้พิมพ์ขนาด 24 เซนนะคะ หรือ 9 นิ้วนะคะ เป็นถาดแบบถอดก้นแบบนี้นะคะ ใครไม่มีพิมพ์ที่เป็นถาดถอดก้นนะคะ สามารถใช้พิมพ์เค้กที่เป็นถอดข้างได้นะคะ ทาเนยให้ทั่วนะคะ เพื่อเตรียมพิมพ์นะคะ เราจะเอาพิมพ์นะคะ ไปแช่เย็นรอเอาไว้ค่ะ เมื่อเราแช่แป้งครบเวลาแล้วนะคะ เราจะมารีดกันนะคะ เราจะรีดให้หนาประมาณ 3 มิลนะคะ โรยแป้งนวลนะคะ กันติดค่ะ เพราะว่ายิ่งถ้าอากาศร้อนนะคะ เนยละลายง่ายนะคะ เดี๋ยวเขาจะเยิ้มติดนะคะ รีดให้เป็นวงกลมนะคะ กดให้แป้งแผ่ออกไปก่อนนะคะ ก่อนที่จะรีด จะได้รีดง่ายๆ รีดจากตรงกลางนะคะ ไปข้างๆค่ะ ตรงไหนมีส่วนที่แป้งแตกนะคะ เราสามารถจับ แป้งนะคะ มาต่อกันแบบนี้ได้นะคะ ไม่มีปัญหานะ แล้วเดี๋ยวเราจะรีด ให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ นอกถาดมันนะคะ เราก็ เดี๋ยวเราจะ ยกนะคะ คว่ำ ง่ายๆเลยคือยกคว่ำค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ค่อยๆดึงแผ่นซิลิโคนขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะ ค่อยๆจับนะคะ กรุลงไปค่ะ กดไปด้านข้างนะคะ จากนั้นนะคะ ด้านบน รีดค่ะ ตามขอบเพื่อให้ แป้งขาด จากนั้นนะคะ เราจะเห็นว่ามันจะมีช่องที่ยังไม่สวยนะคะ เราสามารถเอาเศษแป้งนะคะ ไปกดได้ค่ะ จากนั้นนะคะ ก่อนนำเข้าอบนะคะ เราจะใช้ส้อมนะคะ เจาะรูหรือใช้ลูกกลิ้งแบบนี้นะคะ เจาะรูด้านล่างนะคะ เพื่อ ที่ ทาร์ตจะได้ไม่พองตัวขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะนำเข้าอบค่ะ
สามารถสนับสนุนการทำวิดีโอของเราได้นะคะ ด้วยการกดปุ่ม YouTube Super Thanks นะคะ หรือกดส่งดาวใน Facebook ค่ะ
เปลือกทาร์ตนะคะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ ระยะเวลาอบดูด้วยนะคะ ใครรีดหนากว่าของเปิ้ลนะคะ อาจจะอบนานกว่านะคะ จากนั้นนะคะเราจะพักนะคะ ให้เปลือกทาร์ตนะคะ เย็นเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ ใส่ครีมชีสค่ะลงในอ่างผสม น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ ให้ครีมชีสอ่อนลง เมื่อครีมชีสเนียนดีแล้วนะคะ มั่นใจว่าน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ ไข่ไก่1ฟองค่ะ วานิลาเล็กน้อยค่ะ วานิลาใส่ตามความเข้มข้นของวานิลาที่ใช้นะคะ จากนั้นนะคะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ ปาดขอบอ่างด้วยนะคะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ใส่วิปปิ้งครีมค่ะ เพิ่งเทจากกล่องเลยนะคะ เพราะว่ากล่องหนึ่งเท่ากับปริมาณที่เปิ้ลจะใช้ในสูตรพอดีนะคะ จากนั้นนะคะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ กวาดข้างอ่างขอบอ่างก้นอ่างด้วยนะคะ ว่าทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ กวาดให้ถึงแบบนี้เลยนะคะ ก้นอ่าง จากนั้นนะคะเทในส่วนของครีมชีสลงพิมพ์เลยค่ะ สูตรนี้นะคะจะพอดีกับพิมพ์เลยนะคะ จากนั้นนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ
สามารถสนับสนุนการทำวิดีโอของเราได้นะคะ ด้วยการกดปุ่ม YouTube Super Thanks นะคะ หรือกดส่งดาวใน Facebook ค่ะ
อบสุกออกมาแล้วนะคะ เห็นไหมความกระเพื่อมกระเพื่อม โอเค เดี๋ยวเรารอให้เซ็ตตัวนะคะ ตอนนี้นะคะทาร์ตก็เย็นตัวเป็นอุณหภูมิห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราจะโรยด้านบนด้วยน้ำตาลป่นนะคะ ใครไม่มีน้ำตาลป่นนะคะ สามารถเอาน้ำตาลทรายนะคะ ไปใส่เครื่องปั่นได้นะคะ ปั่นเบาๆนะคะ ให้เขาละเอียด ยิ่งละเอียดเนี่ยยิ่งเขาจะสวยตอนที่เราเผาหน้านะคะ หนาบ้างแล้วแต่ชอบเลยนะคะ ใครไม่มีหัวเผาแบบนี้นะคะ สามารถ เปิดเตาอบนะคะที่ 220 องศานะคะ ไฟบนอย่างเดียวนะคะ แล้วเอาทาร์ตนะคะ ไป อบนะคะ ชั้นบนสุดนะคะ เพื่อให้ใกล้ไฟบนนะคะ จนแค่น้ำตาลละลายเป็นคาราเมลค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะวางทิ้งเอาไว้ให้เขาเป็นอุณหภูมิห้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าน้ำตาลคาราเมลเนี่ยเขามี อุณหภูมิสูงนะคะ สูงมากนะคะ เขาจะร้อนนะคะ ระวังด้วยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะถอดพายออกจากพิมพ์กันค่ะ วิธีถอดพิมพ์ทาร์ตนะคะ เรายกพิมพ์ทาร์ตนะคะ วางบนแก้วหรืออะไรก็ได้นะคะ สูงๆนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ลูดถาดลงแบบนี้นะคะ แล้วเราจะยกทาร์ตนะคะ มาวางเราจะค่อยๆแซะนะคะ ตัวทาร์ตออกจากฐานพายค่ะ นี่เขาไม่ติดนะคะ นิดเดียวเลื่อนแค่พอเขาขยับนะคะ จากนั้นเราก็ ค่อยๆเลื่อนนะคะ นี่คือเหตุผลที่เปิ้ลทาเนยที่พิมพ์นะคะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้เปิ้ลลาไปก่อน สวัสดีค่ะ